สวัสดีค่ะ ดูดวงกับ เก้า ได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ดูดวงราศี ตุล เดือนสิงหาคม 2565 มี 24 เรื่องค่ะ มาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เรื่องที่ 1 การงาน 65% ค่ะ มีเรื่องที่ต้องรับมือ และรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ ภายใน 3 เดือนถึง 5 เดือนค่ะ ในระหว่างนี้ก็ทำเรื่องที่ดีๆเข้าไว้ค่ะ เพราะสิ่งที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่ 2 การเงิน 100% เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่า นับจากวันนี้ไป ภายใน 3 เดือน 6 เดือน เรื่องของการเงิน จะสมหวัง จะชัดเจนขึ้น จะราบรื่นขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องที่ 3 การเดินทาง การเดินทางต่างจังหวัด การเดินทางต่างประเทศ การเดินทางต่อวีซ่าต่างๆ 68% ค่ะ การเดินทางนี้มีเรื่องที่เราต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่อารมณ์เสีย ก็คือพยายามสดชื่นแจ่มใสไว้ให้มากๆค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรื่องนี้ราบรื่นขึ้น ง่ายขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องที่ 4 โชคลาภ 68% ค่ะ ต้องต่อสู้อย่างหนักมากค่ะ ถึงจะได้โชคลาภมาค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไปภายใน3เดือน เรื่องของโชคลาภจะมีทางออกที่ดี ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องที่5การเรียน การเรียนเพื่อจบการศึกษา การเรียนวิชาชีพ การเรียนพิเศษ การเรียนเพิ่มทักษะต่างๆ การเรียนเพื่อเลื่อนชั้น 100% เต็มค่ะ ระยะเวลาก็ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือนค่ะ เรื่องที่ 6 ความรัก ความรักของหวานใจ ดวงใจ สุดที่รัก สิ่งล้ำค่า ครบแล้วค่ะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่ที่ 100% เต็ม ถึง 150% ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา วาสนาของแต่ละคนค่ะ เพราะแต่ละคนก็ที่เขาเรียกว่าทำบุญกรรมไม่เท่ากัน เอาเป็นว่าก็ เมื่อมีความโชคดีขนาดนี้ก็ดีแล้วค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายใน 3 เดือน 6 เดือน เรื่องของความรักจะสมหวังมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องที่ 7 การขายที่ดิน 75% ค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ 5 เดือนถึง 7 เดือนค่ะ ตั้งใจทำอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อความหวังของเรื่องนี้ จะได้สมหวังค่ะ เรื่องที่ 8 การขายบ้าน 65% ค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ 6 เดือนค่ะ กว่าจะเข้าที่เข้าทางค่ะ ขอให้สมหวังค่ะ ในเรื่องนี้ เรื่องที่ 9 มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไหม 90% ค่ะ มีค่ะ เรื่องที่ 10 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหม 65% ยังรับมือได้ ยังไหวอยู่ค่ะ ลดความใจร้อนวู่วามในบางครั้งลง ทั้งลดทั้งหลีกเลี่ยง ทั้งลดลง ทั้งหลีกเลี่ยง เรื่องนี้ก็ควบคุมได้ค่ะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องที่ 11 การมีบ้านใหม่ 100% เต็มค่ะ ต่อสู้อย่างหนักมากๆค่ะ แล้วก็ต้องอดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ 100% เต็มค่ะ ระยะเวลาก็ 6 เดือนถึง 8 เดือนค่ะ เรื่องที่ 12 การออกรถใหม่ เรื่องที่ 12 การออกรถใหม่ 75% ค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ ภายใน 6 เดือนค่ะ ต้องอดทนทำอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วความสมหวังจะเกิดขึ้นค่ะ เรื่องที่ 13 เรื่องของที่อยู่อาศัย หรือเลขที่บ้านที่กำลังอยู่ หรือเลขที่บ้านที่กำลังจะไปที่บ้านใหม่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังอยู่ หรือเลขที่ห้องที่กำลังจะไปที่ห้องใหม่ 100% เต็มค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายใน 4 เดือนถึง 6 เดือน เรื่องของที่อยู่อาศัย จะมีทางออกที่ดีมากขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องที่ 14 สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ 80% ค่ะ หรือบอกให้รู้ว่า นับจากวันนี้ไปภายใน 3 เดือน 6 เดือน เรื่องของสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจ จะมีทางออกที่ราบรื่นมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องที่ 15 การสอบข้าราชการ การสอบเข้ามหาวิทยาลัย การสอบเข้าสถานที่ต่างๆ 75% ค่ะ มีรูรั่วอีก 25% ค่ะ อุดรูรั่วให้ดีนะคะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ ระยะเวลา 5 เดือน 6 เดือน แล้วก็ 8 เดือนถึง 9 เดือนค่ะ เรื่องที่ 16 การค้าขาย ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตามตลาดนัดตลาดสดข้างถนน ตามห้างสรรพสินค้า 75% ค่ะ หรือบอกให้รู้ว่านับจากวันนี้ไป ภายใน 2 เดือนถึง 4 เดือน เรื่องของการค้าขายจะมีทางออกที่ชัดเจน สมหวัง ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องที่ 17 การใช้หนี้ 65% ค่ะ ระยะเวลา 3-5 เดือนค่ะ หรือ 2-4 เดือน เรื่องนี้จะมีทางออกที่สมหวังมากขึ้น ราบรื่นขึ้น ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องที่ 18 การเลิกกับมือที่ 3 70% ค่ะ ระยะเวลา 3-5 เดือนค่ะ เรื่องที่ 19 การติดทหาร 80% ค่ะ ระยะเวลาของเรื่องนี้ 3 เดือน 6 เดือนค่ะ 3 เดือนถึง 6 เดือนค่ะ เพื่อที่จะปรับตัวให้เข้าที่เข้าทางค่ะ เรื่องที่ 20 มีเจ้ากรรมนายเวรตามไหม 70% ยังรับมือได้ ยังไหวอยู่ค่ะ ก็ให้เรามีความตั้งใจ มีความจริงใจ ที่จะขอโทษ ขออโหสิกรรมค่ะ เรื่องที่ 21 การชนะคดีความ 70% ค่ะ สงบนิ่งแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมค่ะ ไม่ สร้างปัญหาไม่เพิ่มปัญหาขึ้นมาค่ะ แล้วทางออกที่ดีรออยู่ค่ะ เรื่องที่ 22 การออกจากเรือนจำ 65% ค่ะ ระยะเวลา 6 เดือนถึง 12 เดือนค่ะ อดทนทำความดีอย่างต่อเนื่องค่ะ โชคชะตาที่ดี การเปลี่ยนแปลงที่ดี รออยู่ค่ะ เรื่องที่ 23 การมีลูก 90% ค่ะ ระยะเวลา 2-4 เดือน ภายใน 3 เดือน 3-5 เดือน 3-6 เดือน ก็คือเอาเป็นว่ามีความพร้อมเต็มที่ค่ะ เรื่องที่ 24 ความสมหวัง 75% ค่ะ ระยะเวลา 3-5 เดือนค่ะ อดทนทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ความสมหวังรออยู่ค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยก้าวกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้าวค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอให้มีความร่ำรวยเยอะๆค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ